สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้พาทุกท่านไปที่สวนรัก ซึ่งเป็นสวนสาธารณะอยู่ใจกลางเมืองของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ในช่วงเวลาเช้าๆนะคะ ก็จะมีคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะนำอาหารมาให้กับนกพิราบค่ะทุกคน แล้วก็นกพิราบก็เหมือนจะรู้นะคะ เหมือนจะรู้เวลาเลยค่ะ ก็จะมาออกันอยู่บริเวณนี้เนาะ แล้วก็พอได้รับอาหารนะคะ พวกนกพิราบก็จะไม่มีการจิกตีแย่งชิงอาหารกันนะคะ เขาก็จะกินอาหารกันประมาณนี้ค่ะ แบ่งปันกันนะคะ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะคะ สวนรักแห่งนี้นะคะ ก็อยู่ที่ถนนกรุงศรีนอกนะคะ อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งภายในสวนรักนะคะ นอกจากจะมีนกพิราบจำนวนมากประมาณนี้แล้วนะคะ สวนรักก็เป็นสวนสาธารณะที่ประชาชนนิยมมานั่งพักผ่อนมาออกกำลังกายกันโดยเฉพาะในช่วงเช้าๆนะคะ โดยการเดินรอบบริเวณสระน้ำของสวนรักนะคะ หรือบางท่านก็จะออกกำลังกายที่เครื่องเล่น ซึ่งทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ได้มาจัดตั้งไว้นะคะ ที่สวนรักนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีลานกิจกรรมค่ะ สำหรับให้ประชาชนมาดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆที่ลานกิจกรรมนะคะ และนอกจากนี้นะคะ สวนรักแห่งนี้ก็มีคูน้ำขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งคูน้ำนี้ก็คือคูเมืองกำแพงเมืองเดิมนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งปัจจุบันนี้สระน้ำหรือคูน้ำนี้นะคะ ก็ใช้ประโยชน์ในหลายๆด้านเนาะ เช่นทางเทศบาลก็จะมาสูบน้ำใส่รถสูบน้ำของเทศบาลนำไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้ หรือเวลามีอัคคีภัยก็นำน้ำจากสระน้ำนี้นะคะ ไปดับเพลิงนะคะทุกคน นอกจากนี้สระน้ำแห่งนี้นะคะ ก็ยังเป็นสถานที่จัดงานเทศกาลลอยกระทงของจังหวัดด้วยนะคะ ในบริเวณสวนรักนี้นะคะ ถ้าเราเดินขึ้นไปอีกเล็กน้อย เราก็จะไปพบกับ อนุสาวรีย์ของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะทุกคน นี่ค่ะบริเวณสวนรักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของบัวบุษบง story ค่ะ และขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม ที่ท่านได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมาในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และสำหรับท่านที่เดินทางผ่านไปมาแถวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็สามารถไปเยี่ยมชมแล้วก็ให้อาหารนกพิราบที่สวนรักกันได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ด้วยภาพของนกพิราบกำลังกินอาหารค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ